สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของการทดลองทำจาร์เทสนะครับสำหรับน้ำดิบโรงกรองน้ำหนองกุงศรีนะครับ คุณภาพน้ำดิบความขุ่นประมาณ สามสิบแปด เอ็น ที ยู นะครับ pH หกจุดหก แมงกานีส ศูนย์จุดแปดแปดหก แล้วก็ค่าความเป็นด่างหรือ alkalinity อยู่ที่ ยี่สิบ ppm นะครับ เมื่อนำน้ำดิบกลับมาที่ห้องแลบจะพบว่าน้ำดิบมีตะกอนนะครับ แล้วก็มีเศษซากของรากวัชพืชลอยน้ำจำนวนมากนะครับ สารเคมีที่ใช้ในการตกตะกอนนะครับ ก็จะมีตัวสารส้ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ปูนขาว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ด่างทับทิม หรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็โพลิเมอร์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการทดลองชุดที่ หนึ่ง เราจะต้องหาตัวปริมาณสารส้มที่เหมาะสมก่อน โดยการทดลอง หก บีกเกอร์ โดยใช้สารส้มที่ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ppm นะครับ จนทดลองแล้วได้ความเข้มข้นที่เหมาะสมคือประมาณ แปดสิบ ppm นะครับ ในส่วนชุดทดลองที่ สอง เราจะหาปริมาณด่างทับทิมที่เหมาะสม โดยใส่ด่างทับทิมเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้า และค่อยๆเพิ่มทีละ ศูนย์จุดห้า ไปจนครบ หก บีกเกอร์นะครับ ทั้งนี้การปรับประมาณการด่างทับทิมที่ต้องใช้ จะอยู่ประมาณระดับประมาณ สอง เท่าของแมงกานีสเริ่มต้นในน้ำดิบนะครับ ผลทดลองพบว่าที่ระดับสารส้ม แปดสิบ ppm แล้วก็ด่างทับทิมที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง จะสามารถออกซิไดซ์แมงกานีสและตกตะกอนได้ดีที่สุดนะครับ ชุดทดลองที่ สาม นะครับ เราจะมีการใส่ปูนขาวที่ระดับ สี่สิบ ppm ทุกบีกเกอร์นะครับ แล้วก็ด่างทับทิมที่เหมาะสมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ppm ทุกบีกเกอร์เหมือนกัน แต่ชุดนี้จะมีการเปลี่ยนระดับความเข้มข้นของสารส้มเพิ่มขึ้นนะครับ ที่ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อดูผลที่เกิดขึ้นจากการใส่ปูนขาวว่า หากเราใส่ปูนขาวไปแล้ว ปริมาณสารตกตะกอนจะมีการใช้เพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าหลังการที่เราเติมปูนขาวเข้าไปอีก สี่สิบ ppm ทำให้การตกตะกอนดีขึ้น แล้วก็มี floc size ขนาดใหญ่ขึ้น แต่ในทางกลับกันก็จะต้องเพิ่มสารตกตะกอนเข้าไปอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าปริมาณปูนขาวที่ใส่เข้าไปมีผลต่ออนุภาคที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากผลจาร์เทสที่ได้นะครับ เราก็จะนำปริมาณสารที่ได้จากการทดลองไปปรับจ่ายจริงในระบบผลิตน้ำนะครับ โรงกรองหนองกุงศรีจะมีอัตราสูบน้ำดิบอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะต้องใช้สารส้ม จากการคำนวณเมื่อกี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม นะครับ ก็ประมาณ สิบสอง กิโลกรัมต่อชั่วโมงก็ใช้ปูนขาว สี่สิบ พี พี เอ็ม ประมาณ สี่จุดแปด กิโลกรัมต่อชั่วโมง แล้วก็ใช้ด่างทับทิมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พี พี เอ็ม โดยประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปด กิโลกรัมต่อชั่วโมง และใช้สารโพลิเมอร์ที่อัตรา ศูนย์จุดสี่ พี พี เอ็ม หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด กิโลกรัมต่อชั่วโมง สำหรับการตกตะกอนแมงกานีสนะครับ ในการตกตะกอนแมงกานีสอาจจะต้องใช้สารตกตะกอนและก็สารปรับสภาพ พี เอช นะครับ แล้วก็ตัวสารช่วยตกตะกอนชนิดโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งอาจจะยุ่งยากในการปรับจ่าย แต่ยังไงก็จะต้องทำการทดลองเพื่อปรับจ่ายให้เหมาะสมที่สุดนะครับ เพื่อลดปัญหาคุณภาพน้ำแล้วก็ข้อร้องเรียนของผู้ใช้น้ำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม